ฟิล์ม รัฐภูมิ ขยันไม่เคยเกี่ยงงาน หาค่าเทอมส่งลูกชายเรียน หากใครได้ติดตามอินสตาแกรมส่วนตัวของฟิล์ม รัฐภูมิ ก็จะเห็นว่าหนุ่มฟิล์มนั้นได้ลงภาพและคลิปวิดีโออวดภาพความน่ารักคู่กับหนุ่มน้อยหน้าฝรั่งหน้าตาน่ารักอยู่บ่อยๆ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เคยออกมาเปิดเผยว่า เด็กน้อยคนนี้ก็คือน้องตินัย ลูกชายของเพื่อนสนิทของคุณแม่ที่คุณแม่รับอุปการะเป็นลูกบุญธรรม และเลี้ยงดูเหมือนเป็นลูกแท้ๆนั่นเอง โดยหนุ่มฟิล์มเปิดใจว่าตอนนี้ลูกอายุ 6 ขวบแล้วครับ ถามว่านิสัยเป็นยังไงบ้าง ฟิล์มได้ตอบว่าก็เหมือนผมนะ เพราะผมเลี้ยงมา อารมณ์ดีขี้เล่นตลก แล้วก็ชอบแกล้ง ถามว่าปู่ย่าเห็นว่าหลงหลานจริงไหม ฟิล์มบอกว่าหลงมาก ถ้าผมไม่ว่าง คุณพ่อผมท่านก็จะไปรับแล้วคอยดูแลตลอด แต่เขาจะทะเลาะกับพ่อผมตลอดเวลา เด็กพอเริ่มโตก็เริ่มพูดเยอะ เริ่มเถียง เริ่มมีอะไรสงสัย แต่ผมก็เห็นว่ามันคือสีสัน ทำให้บ้านผมมีชีวิตชีวาขึ้นมา ถามต่ออีกว่าเห็นว่าดื้อ ฟิล์มได้ตอบว่าดื้อมาก เพราะว่าอย่างที่ผมบอกมันคือสีสัน เขาจะประดิษฐ์อะไรตลอดเวลา ถามบ้านพังก็คือวัยเขา 2 โมเมนต์สุดอบอุ่นของฟิล์มและลูกชายบุญธรรมสุดน่ารัก น้องตินัย ปัจจุบันนี้ในวงการบันเทิงบ้านเรา มีนักแสดงหลายคนได้อุปการะเด็กมาเลี้ยงดูเป็นลูกบุญธรรม เพื่อช่วยเด็กเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหาย อีกทั้งนักแสดงบางคนก็มีศักดิ์เป็นพ่อทุนหัว แม่ทุนหัวให้กับบรรดาคนสนิทอีกด้วย รวมถึงนักแสดงนักร้องหนุ่มมากความสามารถ ฟิล์ม รัฐภูมิ ที่หากใครได้ติดตามอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา ก็จะเห็นว่าหนุ่มฟิล์มนั้นได้ลงภาพและคลิปวิดีโออวดภาพความน่ารักคู่กับหนุ่มน้อยหน้าฝรั่ง หน้าตาน่ารักอยู่บ่อยๆ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เคยออกมาเปิดเผยว่า เด็กน้อยคนนี้ก็คือน้องตินัย ลูกชายของเพื่อนสนิทของคุณแม่ที่คุณแม่รับอุปการะเป็นลูกบุญธรรมและเลี้ยงดูเหมือนเป็นลูกแท้ๆนั่นเอง วันนี้เราจึงได้รวบรวมโมเมนต์สุดอบอุ่นของหนุ่มฟิล์มและลูกชายบุญธรรมสุดน่ารัก น้องตินัยมาฝากกัน หลายคนยังบ่นยังเสียดายแทนที่ไม่ได้เป็นสสฟิล์ม รัฐภูมิโตคงทรัพย์ แต่ก็ไม่ได้เสียใจอะไรเยอะแยะนะ เพราะฟิล์มขยันจริง หาหนทางทำมาหากินด้วยตัวเองอยู่เรื่อยๆ เป็นหนุ่มแน่นไฟแรงจริง ที่ไม่ชอบอยู่นิ่งๆ จากงานใหญ่งานเล็กไม่เกี่ยงนะครับ ถ้ามองลู่ทางธุรกิจดูแล้วว่าใช่ ชอบ ก็พร้อมลุยเต็มที่ อย่ามาเมามั่ว ว่าตกอับหรือขาลงนะ เพราะปกติฟิล์มก็จะออกบูธขายของไปเรื่อยๆ ตามจุดต่างๆของห้างดังอย่างสม่ำเสมอ น่าจะโกยเงินไปเยอะอยู่ เพราะคนมาซื้อหน้ากากกันฝุ่นของฟิล์มเยอะอยู่ กำไรอาจจะไม่ค่อยเยอะนัก เพราะสินค้าไม่ได้แพงเวอร์ กลยุทธ์การขายก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่เคลียร์คิวมายืนยิ้มหล่อๆ แฟนคลับก็พร้อมลุยไปหาฟิล์มอยู่แล้วเนอะ